ทุกอย่างก็ได้ คำสอนทุกอย่าง
ครับ
หลักใหญ่ใจความจริงๆมาจากพระพุทธเจ้า ท่านสอนอะไร อ่ะ
ทุกคนทุกสำนักก็อ้างพระพุทธเจ้านะ
ทีเนี้ยเราก็ดูดูตัวเรา เอาลองมาทำดูสักอย่างนึง
ครับ อืม
อ่ะ ว่าเราทำกรรมฐานแบบไหน
ครับ
แล้วสติเราตั้งมั่นได้ง่ายขึ้น
อืม
แล้วเราเห็นตัวเองหรือควบคุมตัวเองได้ง่ายขึ้น
ครับ
อ่ะ เราจะเห็นผลเลยพี่หนึ่ง
อืม
ยิ่งถ้าเราฝึกทำสมาธิควบคู่ไปด้วยกับการให้ทาน
ครับ
กับการรักษาศีล
อืม
ผลจะเกิดขึ้นไวมาก อ่ะ เราจะเห็นความเปลี่ยนแปลงของตัวเราภายในระยะเวลาไม่นานเลย
อืม
อ่ะ จิตที่ไม่ที่ได้ลิ้มรสอาหารชนิดใหม่ จะตื่นเต้น
อืม
อ่ะ ตื่นเต้นเพราะอะไร สิ่งที่เราไม่เคยคิด สิ่งที่เราไม่เคยรู้จัก เรากลับมองข้ามอยู่ตลอด เราพยายามมองหาความสุขตั้งแต่ข้างนอก เราพยายามไปเที่ยวกินอาหารดีๆ
ครับ
เราพยายาม ทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อให้เหมือนมีความสุข
อืม
แต่การที่เรากลับมานั่งอยู่เฉยๆ มาจับลมหายใจ มาได้ทำทาน เรียนรู้ที่จะไม่ทำผิด ดูลมหายใจเข้าลึกๆ เรียนรู้ไป ถ้าจิต ถ้ามีวาสนาพี่หนึ่ง
อืม
มันเข้าสมาธิได้สักครั้งเดียว
ครับ
เอาแค่ครั้งเดียวนะ ถ้ามันสงบลงจริงๆเนี่ย โอ้โห มันจะไม่สงสัยเลยกับสิ่งที่พระพุทธเจ้าพูดหรือครูบาครูบาอาจารย์พยายามสอน ทำไมเราไม่เคยสังเกต ไม่เคยเรียนรู้ตรงนี้เลยทีเนี้ย
อืม
ความเพียรจะเกิดขึ้นเองเลย
ครับ
ไม่ต้องมีใครบอกให้ทำละ
อืม
ถ้าได้ ถ้าได้ลิ้มรสอาหารชนิดเนี้ย
อืม
อ่ะ ไม่ได้เสียเงินสักบาท ไม่ได้ต้องนั่งต้องเสียเวลาไปไหนเลย มีอยู่กับเราตลอดเวลา แต่เราไม่เคยเรียนรู้เลย โอ้ จะรู้สึกตัวเองมีวาสนาอย่างน้อยๆ เวลา ก็ยังไม่ได้ คือความตายยังไม่ได้พากเราไปก่อน เรายังได้มาเรียนรู้ อย่างน้อยๆ เราจะเอาตัวเรานี่แหละ ปฏิบัติ และเอาตัวเรานี่แหละบอกต่อ มันจะเป็นความรู้สึกอย่างนี้เลย เราจะรู้สึกเหมือนเราช่วยสืบทอดพุทธศาสนา
ใช่ใช่แม่
มัน มัน มันยิ่งใหญ่นะ
ใช่ใช่ในสิ่งที่ผมทำอยู่ก็มีความรู้สึกอย่างนั้นแหละแม่แล้ววันนี้
ค่ะ
ตอนเย็นๆก็ได้ไปสำรวจวัดกับหลวงตา หลวงตาพาทัวร์ ทัวร์วัด นั่งรถกอล์ฟไป ท่านก็เออรู้สึกพอใจในสิ่งที่ท่านสร้างมาห้าปี กับการเติบโตของวัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์ แม่มีความรู้สึกยังไงครับ ที่เห็นแม่ชีมาบวชกับแม่เกือบสี่ร้อยคน
มีอะไรจะมีคุณค่า มากกว่าการได้เดินตามพระพุทธเจ้าเหรอพี่หนึ่ง
ใช่แม่
มีอะไรที่จะมีค่ามากไปกว่าที่จะ เอาศีลเอาธรรม เข้าสู่ใจคน คนดีหนึ่งคนเนี่ยสามารถสร้างความร่มเย็นให้คนอื่นอย่างมีค่ามหาศาลเลยนะ
ครับ
หลวงตาพูดอยู่ตลอดว่า ต่อให้ เสียเงินเป็นแสนล้านนะ
ครับ
แลกกับพระอริยะขึ้นสักองค์หนึ่ง
อืม
กูยอม
ครับ
ท่านใช้คำนี้ท่านเปรียบเทียบให้เราดู
อืม
การสร้างพระของหลวงตา คือสร้างพระในในใจคน
ครับ
สร้างคนนี่แหละให้เป็นพระ
อืม
คุณสมบัติของพระคืออะไรอ่ะ ก็ศีลสมาธิปัญญาอย่างนั้นแหละ
ครับ
การประพฤติปฏิบัติเนี่ย
อืม
ในเมื่อเราเราเราประพฤติปฏิบัติ ทำให้เกิดให้มีขึ้นแก่ใจเราอ่า
อืม
เราจะย่อม รับรู้
ครับ
อ่ารับรู้ ถึงผลที่จะเกิดขึ้น
ครับ
หนูใช้คำว่าความร่มเย็นที่เกิดขึ้นไม่ใช่เกิดขึ้นแค่เรานะ
อืม
คนอยู่ใกล้ ก็จะรับรู้ถึงอานิสงส์ตรงนี้ด้วย
ครับ
อ่า ในฝั่งของกิเลสก็เหมือนกัน
โอ้ อืม
ใจดวงไหนเต็มไปด้วยกิเลสอ่ะ คนอื่นก็ได้รับอานิสงส์ด้วยเหมือนกัน
ครับ
แต่คนละฝั่ง
ครับ
เราก็จะเห็น ทีนี้ในโลกเราจะไปพูดยังไง ทุกอย่าง
ในโลกตอนนี้ผมยิ่งคุยกับแม่นะ ผมยิ่งสนใจน้อยลงกับแม่
อ่า
ผมก็เลยอยากจะมาโฟกัสกับคนที่ตั้งใจมาปฏิบัติที่นี่
ใช่ใช่
เพราะว่าอยู่ที่นี่ก็พันคน สมมุติถ้าได้ อริยะสักครึ่งหนึ่งก็ห้าร้อยนะแม่ ก็คุ้มไม่รู้จะคุ้มยังไง
เรา เราทำหน้าที่เรา
ครับ
อ่า เขาก็ทำหน้าที่เขาเหมือนหลวงปู่ชาพูดแหละ วัวปล่อยใส่สนามหญ้าแล้วหน้าที่คือกินหญ้า ตัวไหนไม่กินหญ้าจะทำเหมือนหมู เอาจมูกไปไถกับดินก็เรื่องของเขาท่านพูดอย่างนี้จริงๆพี่หนึ่ง แม้แต่คนทุกคนทีเนี้ยทำหน้าที่ พระพุทธเจ้าสอนเนี่ย สังเกตไหมท่านก็ไม่ได้ไปสอนคนมั่วนะ
ครับ
ท่านสอนเฉพาะบุคคลที่สมควรสอน
อืม
บุคคลที่สมควรแก่ธรรม
ครับ
เท่านั้นถึงจะถึงจะได้รับ อ่าเมื่อใดที่เขายังไม่หิว
อืม
อ่ะเขาย่อมไม่ไม่กิน
ครับ
เขาย่อมไม่รับฟัง
อืม
อ่ะ โลกก็เป็นอยู่อย่างนี้
ครับ
หมุนอยู่อย่างเงี้ยแต่อย่างน้อยๆวัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์ ก็ยังเป็นจุดจุดหนึ่งเป็นศูนย์รวม
ครับ
หลัก การปฏิบัติที่มีพ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่ คอยเป็นกำลังใจ
ใช่
อ่า
อืม
เป็นหลักจริงๆทั้งภายนอกภายใน
ครับ
แม้แต่ปัจจัยสี่ที่เกื้อกูลในการปฏิบัติของพวกเรา
อืม
หลวงตาไม่ให้พวกเราเป็นภาระเลยนะ
อืม
อ่า
ท่านก็ในในในระหว่างที่นั่งรถกอล์ฟไปผ่านกุฏแม่ชีนะแม่โอ้ท่านก็ดีใจแม่ชีที่นี่ขยัน
ค่ะ
<laughs> แล้วก็ท่านก็พยายามจะสร้างสิ่งแวดล้อมให้มันน่าอยู่
ค่ะ
เพื่อที่จะทำให้จิตใจเนี่ยเอ่อเบิกบานอยากปฏิบัติ
หนูเห็นพ่อแม่ครูบาอาจารย์หลายๆองค์ที่รู้จักมานะ
อืม
ครูบาอาจารย์ส่วนใหญ่จะรักป่า
ครับ
ท่านจะปลูกป่าหลายๆองค์ เพราะป่ากับพระเป็นของคู่กัน
ใช่
อาศัยป่าในการปฏิบัติ
อืม
อ่ะ ธรรมชาติพอเราเห็นธรรมชาติภายนอกเห็นความมันเกื้อกูลกันน่ะพี่หนึ่ง
อืม ครับ
จะทำให้เรามองเห็นธรรมชาติภายในได้ง่ายขึ้น
อืม
ถ้าเราเริ่มเห็นมองวกกลับมา อันเดียวกันเลย
อืม
ชีวิตเรากับชีวิตต้นไม้ หนูเคยมองเนี่ยขนาดดอกหญ้าดอกเล็กๆยังสร้างความร่มรื่นสบายตา
อืม
แก่ผู้มองเห็นได้
ครับ
ดอกหญ้าดอกเล็กๆเอง
อืม
แต่เราอะในความเป็นมนุษย์ สร้างความร่มเย็นให้ใครได้บ้างไหม
อืม
อ่าหรือสร้างอะไรไว้อย่างเงี้ย มันเลยมันจะมีความละอายเกิดขึ้น
อืม
อ่า การเกิดมาครั้งนี้ของเราอย่างน้อยๆต้องเพื่อทำประโยชน์
ครับ
แต่อันดับแรกประโยชน์ตนเอง ต้องถึงพร้อมก่อน
ก็ครับ
อ่าถึงพร้อมยังไง ทานนี่แหละศีลนี่แหละสมาธินี่แหละปัญญานี่แหละ
อืม อืม
หรือหน้าที่ ทำไมหลวงตาไม่สร้างกฎเพิ่ม ความเป็นแม่ชีเนี่ยหรือแม้แต่ความเป็นพระเราบวชเข้ามาเรารู้ไหมว่าเรามาทำอะไร
ครับ
หลวงตาไม่ตั้งเพิ่มแต่เราต้องรู้โดยธรรมชาติอยู่แล้ว
อืม
ว่าเรามาทำอะไร
ครับ
อ่ะถ้าเราลืมว่าเรามาทำอะไรเราจะเผลอออกไปทำสิ่งอื่น
อืม
อ่ะ
ครับ
ถึงถามกันอยู่เรื่อยๆเรามาทำอะไรที่นี่ ถ้าเราตอบตัวเองไม่ได้เราจะไปต่อไม่ได้ บางทีอาจจะด้วยความอยู่นานด้วยความคุ้นชิน
อืม
บางครั้งลืม ลืม ลืมตัว ลืมตัว ลืมใจ
ครับ
อ่า ไปหลงหมายมั่น อ่า ลืมหน้าที่หลักจริงๆว่ามาพัฒนาใจตัวเอง
ครับ อืม
ให้อยู่ในศีลในธรรมเท่านั้น เรามาพัฒนาสติเท่านั้น นี่คืองานหลัก งานหลักนะ นี่คืองานภายใน ส่วนงานภายนอกทีเนี้ย ถ้าเรามีงานภายในสำเร็จเนี่ย ตั้งมั่นอยู่รู้อยู่ เชื่อไหมพี่หนึ่งงานภายนอกไม่มีทางมีปัญหา
ครับ
แต่ที่งานภายนอกมีปัญหา เพราะงานภายในมีปัญหา <laughs> อยากเปลี่ยนแปลงคนอื่น เริ่มแล้ว
อืม
ความเห็นของคนอื่นไม่ตรงกับเรา แต่ทำไมเรายอมรับความคิดเห็นของคนอื่นไม่ได้
อืม
อ่ะ ท่านไม่ให้มาแก้ใครนะ แต่ไม่ใช่พูดกันไม่ได้ พูดกันได้ แต่เราพูดด้วยธรรม พูดด้วยความเข้าใจ ไม่ได้พูดด้วยอารมณ์ หรือความเห็นของเรา หรือกิเลสนั่นเอง อ่ะ ยอมกันได้ อ่ะ เคยเห็นไหม แพ้เป็นพระ ทำไมแพ้ถึงเป็นพระพี่หนึ่ง
อืม
ชนะเป็นแม่ชี <laughs> แพ้ความแพ้นี่แหละใจเนี่ย ใจที่มันไม่อยากแพ้ มันอยากดันออกไป
อืม
แต่เรายอมอ่ะ ความยอมนี่แหละทำให้เป็นพระ
ครับ
เพราะเอาธรรมเนี่ย อ่า ธรรมนั่นแหละคือความเป็นพระทีนี้
อืม
ชนะทำไมถึงเป็นมาร
อืม
เพราะทำตามอารมณ์เบรกไม่ได้
อ๋อครับ
นัยยะจริงๆเนี่ยมันเป็นเพียงภาษาแต่สภาพ <laughs> โอ้ยหนูขำ
คำตรงชนะเป็นแม่ชีเนี่ยแหละแม่
ใช่ค่ะพี่เนอะ ต้องยอมนะ
ต้องยอม
อ่ะ
อ่าเพราะที่นี่แม่ชีเยอะกว่าพระ
ใช่ ต้องรู้ว่าใครเยอะกว่าใคร
ครับผม
ไปไม่ได้แล้ว
หยุดเลย
หยุดเลย เจอแม่ชีเข้าไปหยุดเลย
ตั้งแต่วันนี้เห็นความศรัทธาขอผมขอพูดนิดนึงของพี่สหพัฒน์นะแม่
ค่ะ
เมื่อสองวันก่อนยังเจอที่เมืองโบราณก็ไปออกโรงทานแต่วันสองวันนี้มาอยู่วัดมาเพื่อสร้าง
กุฏิเหรอคะ
ทางเดินจงกรมให้กับพระ
อืม
ตอนนี้ฝังตัวอยู่แถวกุฏิพระ
แฝงตัว
แฝงตัวอยู่กับลูกน้องกับลูกน้อง
<laughs>
สร้างโหมีจิตศรัทธามาก
พี่หนึ่งเห็นไหม คนแต่ละคน เห็นอะไร กำลังใจ
ครับ
ความตั้งใจเจตนา
อืม
อ่ะในเมื่อเขามีกำลังพอทำได้
ครับ
ถามว่าคนมีเงินเยอะไหมมี แต่คนที่จะทำอย่างเงี้ย น้อยมาก
ใช่แม่
ทีเนี้ย แล้วไม่ใช่แค่ ให้ทำ
อืม
มาทำเอง
ใช่
อ่ะ เนี่ยเราจะเห็นเลย วัตถุด้วย สละแรงกายด้วย
อืม
กำลังใจด้วย
ใช่
กำลังทรัพย์ด้วย
ครับ
พร้อมไหม แล้วใจอย่างเงี้ยจะทำชั่วได้ไหม
อืม โอ้
เนี่ยไม่ได้ดูสิ่งอื่นเลย
ใจน่า น่ากราบมาก
นั่นแหละ
น่ากราบ
ทีเนี้ยการพัฒนาขึ้นของใจ คือการเจริญขึ้นในความดี
ครับ
ยิ่งไม่มีมากข้อแม้มากเท่าไหร่
อืม
ความสงบ ตัวสมาธิเพื่อที่จะเกิดปัญญาก็มากเท่านั้น
ครับ
จะวกกลับเพราะเห็นคุณของความดี
อืม
อ่ะ หนูเห็นสิ่งหนึ่งของพี่สาพัฒน์ที่แตกต่างกับแตกต่างคือ เพิ่นทำอยู่ของเพิ่น
อืม
หนูจำได้ว่าปีแรกที่เพิ่นมาทำโรงทาน คือปีที่เราประมูลภาพหลวงตา ใช่ไหม อ่า
อืมครับ
เราพากันประมูลภาพหลวงตา น่าจะสักสอง สองปีที่แล้วไหม
สองปีที่แล้วแม่
อ่า เราก็ประมูลกันภาพละแสนสองแสน
ครับ อืม
หนูจำได้ว่ามีพี่คนหนึ่งมัดผมจุกมายกมือ
อืม
สี่แสน หนูจำได้เลย <laughs> ว่าแกให้สี่แสน
อืม
<laughs> ในภาพนั้น
ครับ
แล้วก็เห็นว่าภาพนั้นไปติดอยู่ที่บ้านด้วย
อ๋อครับครับ
อ่า เห็นอะไร แต่หลังจากนั้นไปก็ไม่ได้มีอะไรนะ พี่สาพัฒน์ก็หายไป แต่จะเห็นพี่สาพัฒน์ทุกครั้งเวลาวัดเรามีงาน
ใช่
คือมาตั้งโรงทาน
ใช่แล้วก็ทุกครั้งที่หลวงตาออกไปข้างนอกนะแม่
อ่ะ
รับกิจนิมนต์ข้างนอกทุกครั้งพี่สหพัฒน์ไปจะต้องไปตั้งโรงทาน
ไปตั้งโรงทาน
ครับ
อ่ะ ทำหน้าที่เห็นไหม ทำอยู่ตัวเอง ทำ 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 ทำ
อืม
ไม่ได้เข้ามาแบบ
ครับ
เนี้ยความแตกต่าง
แล้วไม่อยากเขาไม่ได้เข้ามาเอาหน้าด้วยนะ
ใช่ นี่แหละ
อยู
อยาก
่อยู่เบื้องหลังตลอด
จะ จะพูดคำนี้แหละ แต่คิดไม่ออก
เพื่อเขาบอกว่าเพื่อที่อยากจะมาอยู่ใกล้หลวงตา
อ่า
อยากจะทำอะไรเพื่อหลวงตาบ้างอย่างเงี้ยแม่
อืม
นี่นี่คือเหตุผลที่เขามา
ทุกๆขณะคือโอกาส อ่ะเห็นไหม
ครับผม
แต่จะมีสักกี่คนที่มองเห็นโอกาส
อืม
ทุกทุกคนมีเท่ากันหมดเลยนะเวลา
ครับ
ทุกอย่างเท่ากัน แต่จะไปมองเห็นในเนื้อ ใน ในการที่กระทำลงตรงนั้นเนี่ย
ครับ
พี่หนึ่ง มันต่างกัน เพราะเหตุที่ทำต่างกัน ทีเนี้ยเราจะให้ผลเหมือนกัน
อืม อืม
ย่อมเป็นไปไม่ได้
ครับ
เพราะเหตุทุกอย่างนี้แหละ
อืม
เป็นตัวกำหนดผล
ครับ
อ่า
อืม
ยิ่งเราไม่มีข้อแม้ แต่ไม่ได้หมายถึงว่าทุกคนจะไปทำอย่างนั้นได้นะ
อื
แต่หมายถึงใจที่อยากจะทำ
ครับ
อ่ะส่วนกิริยาหรือการกระทำเราทำเท่าที่สติปัญญาเรามี หนูจะย้ำคำนี้ตลอด เพราะเมื่อใดที่เราทำเท่าที่สติปัญญาเรามี ทำที่เท่าที่เราทำได้
อืม
ตามกำลังทรัพย์กำลังสติปัญญาเรา
ครับ
ใจพอมันไม่มีข้อแม้แต่ความดี มันก็เป็น เป็นฐานน่ะ อ่า เพื่อให้ทำได้เจริญขึ้นน่ะพี่หนึ่ง
ครับ อืม
จริงๆมันความดีกับธรรมเนี่ยคืออันเดียวกันนะ แยกออกจากกันไม่ได้ อ่า แต่คนเราเนี่ยอยากได้ดีนะ
อืม
อ่า อยากเจอสิ่งดีๆ แต่พอ เราไม่รู้หรอกว่า ความดีที่จะเกิดเป็นผลมาจากเหตุ
ครับ
อยากได้ดี ทำดี
ครับ
ดี ทำดี ดีเลย ที่หลวงตาพูด ทำชั่วก็ชั่วเลยเหมือนกัน
อืม
อ่า
อ๋อแม่ลืมไปผมพูดไม่หมดที่จริง พี่ก็มาสร้างกุฏิของพระยี่สิบหลังก่อนหน้านี้
ถ้าพูดถึงนะ ตามที่หนูได้ยินเนี่ย มีสร้างกุฏิยี่สิบหลัง
มีถวายรถแมคโครด้วย
มีถวายรถแมคโคร รถหกล้อ รถดำใช่ไหม
ครับ
แล้วก็มีซื้อที่ดินอะไรเยอะแยะ จำไม่ได้มากมาย
ครับผมครับ
แล้วแม้แต่
อืม
บ้านลานก็ช่วยกันคนละครึ่งกับหลวงตา
ใช่ ก็เอาทีมงานไปช่วยครูบาปูสร้างนะครับ
อ่า เราก็จะเห็นว่าเนี่ยกำลังใจแต่ละดวง
ตรงสะพาน อืม
หลอมรวมกัน
ครับ
วัดเราเนี่ยคนแปดเก้าร้อยเนี่ยพี่หนึ่ง
อืม
หลวงตาพูดอยู่เสมอว่า เราคือครอบครัวแห่งธรรมคือการเกื้อกูล ช่วยกันอ่ะพี่หนึ่งเลี้ยงคนยี่สิบหนูเลี้ยงยี่สิบพี่สาวพัฒน์คือเกื้อกูลกัน
ครับ
ทำเท่าที่ทำได้
อืม
ใครมีก็เกื้อกูลคนไม่มีอ่า ไม่ใช่กูมีกูต้องมีคนเดียว <laughs> อย่างเงี้ยอ่าเกื้อกูลกัน
อืม
แบ่งปันกัน
อืม
อ่า ทำด้วยน้ำใจ ไม่ได้ทำด้วยความเห็นแก่ตัว
อืม
อ่า ทำเพื่อทำ ไม่ใช่ทำเพื่อสิ่งอื่น หลวงตาถึงบอกว่าถ้าจะมา หาผลประโยชน์ วัดนี้ไม่มีผลประโยชน์เลย
ครับ
มีแต่ธรรม
อืม
อ่า เพราะไม่มีอะไร
อืม
แต่สำหรับหนูนะ หลวงตานั่นแหละคือผลประโยชน์
ครับ
เพราะฉะนั้น เราจะหาประโยชน์อะไรจากหลวงตา รีบหา
ครับ
หาเอาให้เกิดให้มีขึ้น
อืม
หรือจะหาแบบไหนก็ขึ้นอยู่กับสติปัญญาของคนคนนั้น
ครับ วันนี้คุณปรินอ่าคุณคุณปรินไปด้วยนั่งไปด้วยยังงงเลยโหหลวงตาทำแค่ห้าปีเองเลย <laughs> บอกที่เมืองโบราณก็ยังสร้างได้ไม่ไม่ไม่ขนาดนี้เลย
ใช่ ถ้าจะพูดถึงสำหรับหนูนะ
อืม
นี่แหละคือความอัศจรรย์
ครับ
นี่แหละคือปาฏิหาริย์ที่แท้จริง ไม่ใช่เหาะเหินเดินอากาศ ไม่ใช่เดินบนผิวน้ำ
อืม
อ่า แต่คือการรวมกันของนักปฏิบัติ
ใช่ไหม
อ่า แล้วปฏิบัติจริงๆ
แล้วที่น่าทึ่งก็คือที่วัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์เนี่ยมีพระและแม่ชีสายงานต่างๆนะแม่ทั้งไฟทั้งน้ำทั้งทุกทุกอาชีพ
มีทุกสาขาอาชีพ
ทุกสาขาอาชีพ
อ่านักเรียนนอกอ่า
ที่มาช่วยกัน
<laughs> เยอะมากพี่หนึ่ง มีหมอ มีตำรวจ มีช่างภาพ มีช่างไฟ มีวิศวะ
อืม
มีทุกอาชีพ โจรก็มี <laughs> แต่เปลี่ยนแล้ว เปลี่ยนแล้ว
เปลี่ยน
มาประพฤติปฏิบัติ
ครับโอ้โหแบบเออก็ทึ่งอะแม่ทึ่ง
นี่แหละคือความ ความภาษานะ
อืม
ความให้โอกาสของพ่อแม่ครูบาอาจารย์
ครับ
อ่ะ คือหลายๆคนเนี่ย แม้แต่ตัวหนูเอง ประมาณปีสองที่หลวงตาเริ่มรับญาติธรรม เริ่มรับคนเข้ามาบวช เริ่มเปิดวัด
อืม
พอคนเริ่มประมาณร้อยหนึ่งเนี่ย หนูเริ่มถามหลวงตาแล้ว ว่าเราจะคัดเลือกคนยังไงอะหลวงตา
อืม
อ่ะ เพราะช่วงนั้นของหายบ่อยไง
อืม
อ่ะ พัดลมหายของหายสารพัดละเว อ่ะ เราจะคัดเลือกคนยังไงอะ
อืม
อ่ะ มึงจะคัดเอาแต่คนดีๆเลยเหรอ อ่ะ
อืม
มึงทำได้จริงๆเหรอ หลวงตาบอก ในเมื่อเขามาพึ่ง เขามาแก้ไข เขาอยู่ได้วันหนึ่ง เขาก็ไม่ไปทำชั่ววันหนึ่ง
อืม
อ่ะ โลกก็เย็นลงวันหนึ่ง หลวงตามองอย่างเงี้ย เขาอยู่ได้สิบห้าวัน เขาก็ไม่ได้ไปทำชั่วสิบห้าวัน
อืม
ถ้ามันจะขโมย ขโมยกับกูนี่แหละ
อืม
ให้มันมาทำอย่างนี้แหละ
อืม
กูจะทำคนนี่แหละ ให้เป็นพระ กูจะเอาใจคนนี่แหละ ให้เป็นพระ คนที่มันไม่ดีอ่ะ มา หลวงตาพูดอย่างเงี้ย ถ้ามึงดีแล้วไม่ต้องมา
ครับ
มาหากูมาเพื่อแก้ไข อ่ะ ถ้ากูไม่ให้โอกาสเขา
อืม
ใครจะให้โอกาสเขา โอ้โห มันเป็นคำพูดที่แบบ เราได้ยินได้ฟัง เอ้เรานี่จะเอาแต่ดีๆ <laughs> โอ้โห
เพื่อง่ายต่อการบริหารจัดการแม่
ใช่ เราเข้าใจว่า แล้วหลวงตามองว่าโลกก็เป็นอย่างนี้
อืมครับ
อ่ะ โลกก็เป็นอย่างนี้ มันเป็นอยู่อย่างนี้แหละ สถานที่ตรงนี้คือสถานที่ที่คนที่อยากแก้ไขตัวเองมา หลวงตาใช้คำเนี้ย ในเมื่อครูบาอาจารย์เรายิ่งใหญ่ขนาดเนี้ย หน้าที่เรามีแต่ต้อง อนุโมทนาแล้วก็ ต้องตามอย่างเดียว
ครับ
อ่า
อืม
ต้องท่านก็ทำนะ ทำให้เห็น ทำให้เห็นยิ่ง ยิ่งอยู่นานเรายิ่งได้เห็นน่ะพี่หนึ่ง
ครับ
หลายๆอย่างแม้แต่คนเนี่ย ใจคนเนี่ยบางคนเนี่ยโอ้โหยิ่งใหญ่มาก
ครับ
โอ้โห บางคนก็ตีบตันมาก ก็เป็นการเรียนรู้ทั้งสองอย่าง
อืม
หลวงตาบอกว่าถ้ามึงไม่ตายนะมึงจะได้เห็นเยอะกว่านี้ <laughs> เราหนูเนี่ยเคยคิดเคยคือคือด้วยประสบการณ์ทางโลกเราไม่เคยเห็นพี่หนึ่ง
อืม
หนูอาจจะถามอยู่เป็นประจำมีเลยอย่างเงี้ย
อืม
เป็นไปได้เลยหนูจะใช้คำถามอย่างเงี้ย
อืม
มันจะคิดไม่ได้ขนาดนั้นเชียวเหรอ หลวงตาก็เลยบอกว่า มึงอย่าเอามาตรฐานของมึงอะ ทุกคนไม่ได้เหมือนมึงนะ
อืม
มึงจะไปตัดสินเขาเหมือนให้เหมือนมึงมันเป็นไปไม่ได้ อ่า มึงต้องมองมองอะไรควร คือ คือมองให้ออกอ่ะ
ครับ
อ่า ค่อยๆเรียนรู้ไปหลายๆอย่าง การเจอการเรียนรู้นี่แหละพี่หนึ่งมันเลยเป็นการเรียนรู้ไปในตัวมันเอง
ใช่
อ่ะ ค่ะ
ผมว่าแนวโน้มห้าร้อยทางแม่ชีเนี่ย มันไม่ใช่เป็นเรื่องยากแล้วแม่
ไม่ยากหรอกพี่หนึ่งมีมีสอบถามมาเยอะสามร้อย
ดู ดูแล้วนะตอนนี้เท่าไหร่นะครับแม่ แม่
ห้าสิบ กว่าๆค่ะแม่ชี
โอเคสามร้อยห้าสิบกว่า
ญาติธรรม ที่มาฝึก ที่เป็นฆราวาสก็น่าจะเป็นร้อยค่ะ
ครับ
เป็นร้อยกว่า
อืม
ในฝั่งพระหนูไม่ทราบค่ะ แต่ทั้งหมดทั้งวัดก็น่าจะแปดร้อยกว่า
ครับ เพราะวันนี้หลวงตาพาเลาะวัดแล้วก็เฮ้ยเดี๋ยวกูจะซื้อที่นั้นเดี๋ยวกูซื้อตรงนั้นตรงนี้บอกหลวงตาอย่าเพิ่งไปบอกมากเดี๋ยวเขาโกงราคา <laughs> เนี่ยท่านท่านมีความเมตตามากแล้วก็อยากจะสร้างอย่างที่แม่บอกอะ ลงทุนแสนล้านเพื่อให้ได้พระอริยสงฆ์หนึ่งหนึ่งหนึ่งองค์ก็ถือว่าคุ้มเพราะฉะนั้นเนี่ยท่านสร้างไม่หยุดเลยแม้ว่าตอนนี้จะคุ้มคุ้มมหาคุ้มแล้วนะแม่แต่ท่านก็ยังไม่หยุดสร้าง นะครับมีโอกาสอะไรท่านก็เปิดโอกาสให้คนที่เข้ามาประพฤติปฏิบัติกัน
ค่ะ คือณตอนนี้ มัน คนมันล้นอ่ะพี่หนึ่งกุฏิในฝั่งแม่ชีคือเต็มหมด
อืม ครับ
เต็มหมด หลวงตาก็เลยต้องสร้างกุฏิเพิ่ม หนูจำได้ว่าแต่ก่อนเนี่ยแม่ชีห้าสิบ
อืม
อ่ะหลวงตาก็บอกว่าเออเอาร้อยหนึ่ง
อืม
<laughs> พอแม่ชีร้อยหนึ่งหลวงตาก็เออร้อยห้าสิบ
อืมขึ้นทีละห้าสิบ
พอแม่ชีร้อยนะร้อยห้าสิบหลวงตาบอกเอาสองร้อยห้าสิบ คือก็ได้สร้างสร้างสร้างขึ้นมาเรื่อยๆอ่า
อืม ครับ
คือ เห็นว่าครูบาอาจารย์ก็มองไปตามเหตุ แล้วคำหนึ่งที่หลวงตาพูดคือ ในเมื่อเขามาพึ่งเรา เขายอมทิ้งครอบครัว ยอมทิ้งทุกอย่างมา เขาหวังมาพึ่งเรา แล้วเราจะทำยังไงได้
ครับ
โอ้โห ค่ะ <laughs> เราก็ทำหน้าที่ของเราไป พี่หนึ่งก็คงได้ยินประจำอ่ะ กูก็คงเป็นอย่างเงี้ยจนวันตาย
ใช่
อ่ะ เราจะได้ยินอย่างเงี้ยอยู่เรื่อยๆ ตายค่อยพักผ่อนทีเดียว
ใช่
เนี่ยหลังๆมาเนี่ยหนูจำได้เลยนะพี่หนึ่ง ประมาณปีสองปีสามที่มาอยู่ที่เนี่ย ปีที่สองปีที่สามเนี่ย หนูจะถามหลวงตา หลวงตาเหนื่อยไหม
อืม
เพราะหนูเหนื่อยไง <laughs> หลวงตาก็จะกูไม่เหนื่อย กูไม่เหนื่อยหรอก อ่า กูให้พรก็จะไม่เสร็จ <laughs> โอ้ อย่างวันนี้หนูเห็นคนเยอะมาก
เยอะ
คนเยอะมาก หนู
ท่านได้พักชั่วโมงเดียว
อ่า
แล้วก็ออกมารับญาติธรรมแล้วผมเชื่อว่าตอนนี้ก็มี
ทำงานหนักมาก ทำงานหนักมากเลยนะ
อืม
เพื่อความเป็นอยู่ของพวกเรา
แต่ว่าด้วยมั้งเพิ่งมาถึงสักพักเนี่ยด้วยความศรัทธาแล้วทีเนี้ยปากต่อปากไงแม่ลูกศิษย์คนนี้มากลุ่มนี้เออก็ไปบอกญาติบอกเพื่อนให้มาพอเขาลงใจพอเขาลงใจปุ๊บก็บอกต่อก็มากันไม่หยุดเลยแม่ทุกวัน
เพื่อ ค่ะ อืม ค่ะ มาทุกวัน บางทีการออกไปกิจนิมนต์กลับเป็นการได้พักผ่อนกว่าการอยู่วัด
ใช่ แต่ว่าการที่นั่งอยู่บนรถนานๆนั่นคือการพักผ่อนที่ดีที่สุด
ใช่ใช่ใช่ ค่ะ ก็พี่หนึ่งก็อาศัยเวลาถ้าวันไหนก็ขับรถขึ้นไปเลยอันนี้มนต์ขึ้นรถก็ไปวนสักสองสามรอบค่อยวน
ใช่ ผมว่าจะขับไปเชียงใหม่แล้วกลับมา แต่ได้ได้ได้พักจริงๆช่วงช่วงที่อยู่บนรถนะแม่ครับ
หนูเห็นว่าครูบาอาจารย์ทำงานหนัก ทีเนี้ยท่านทำหน้าที่ท่านเต็มที่
อืม อืม
เราล่ะ
ครับ
เราล่ะ ทำหน้าที่เราเต็มที่หรือยัง
อืม
เนี่ย ให้มันมันสร้างกำลังตัวเนี้ยขึ้นมา ให้มันเกิดความละอาย ครูบาอาจารย์เหนื่อย
ครับ
หลังๆเนี่ยหนูใช้คำว่าแค่มองเห็นก็ยังเป็น เป็นวาสนาของพวกเราแล้วนะ ที่มีโอกาสที่มีท่านให้เราได้มอง ได้พูดให้ฟัง ได้อยู่ใกล้ๆเพื่อเป็นกำลังใจ ถ้าวันหนึ่งไม่มีท่าน เราจะมั่นใจกับตัวเองว่าเราอยู่ได้ไหม เนี่ย กำลังใจตัวเนี้ยสำคัญมาก สำคัญมากๆนะ อ่า
เอานี้แล้วกันแม่ขนาดท่านปวดฟัน ท่านยังไม่มีเวลาไปหาหมอฟันเลยแม่ <laughs> กูไม่มีเวลาจริงเนี่ยท่านก็ ผ่อนเปลี่ยน เปลี่ยนวันประกันพรุ่งไปเรื่อยแบบเอ้ยกูไม่มีเวลาอาญาโยมมาญาติธรรมมา
จะมีสักกี่คนน่ะพี่หนึ่ง
ปวดฟันอยู่ไม่มีเวลาไป
ที่ไม่มีเวลาส่วนตัว
ใช่แม่ไม่มีเลย
เสียเสียสละทั้งหมดเลย
อืม
เพื่อประโยชน์คนอื่น
ครับ
ความยิ่งใหญ่จริงๆอ่ะอยู่ตรงนี้นะ อ่าแล้วใจที่จะพร้อมแบกรับเอาทุกอย่าง
ครับ
โอ้โห
โอเคจบแล้วครับแม่ดราม่า
จบแล้วพี่หนึ่ง พอแล้วเนาะ